ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່น้องเบิดสู่คู่สู่คน ว่าสิในประเทศใดก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องบ่าวต้นแสงลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวต้นก็ได้ยำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฝากพี่ตอนน้องยามแลง ยามแลง บรรยากาศอยู่ในห้องคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย หลังเลิกการเลิกงาน มื้อนี้มาผู้เดียวพี่น้อง มาผู้เดียวมื้อนี้ ยำพี่น้อง ยำ เฮาบ่ได้เฮ็ดเองดอกพี่น้องเอ้ย ซื้อยำมา ยำตีนไก่พี่น้อง ยำตีนไก่ มีหลายอย่างพี่น้อง ยำรวมมิตร มีปลาหมกปลาหมึกนำแน่ ยำทะเลพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง มา มากินยำนำกันพี่น้อง ซื้อเพิ่นมา ซื้อเพิ่นมา แซ่บแซ่บ ชิมก่อนพี่น้อง ครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินยำนำกันยามแลง แซ่บๆนำกัน ยำทะเลพี่น้อง ยำวุ้นเส้นทะเล รวมมิตร มื้อนี้มาผู้เดียวพี่น้องมื้อนี้ ตากล้องผมบ่ได้มานำ มาผู้เดียวเลย ขออนุญาตใส่มือก่อน เดี๋ยวแซ่บ บรรยากาศอบอ้าวพี่น้องครับ ฮ้อน เอาฝนสิตกแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ยำวุ้นเส้น แซ่บๆนำกันพี่น้อง นัวพี่น้องร้าน แต่ว่าฝากคนซื้อมาให้พี่น้อง ยำวุ้นเส้นทะเลรวมมิตรพี่น้อง ฮ้อนพี่น้อง เด้อพี่น้อง มาเด้อ ยามแลง กินยำยามแลงพี่น้อง บักหลายเนาะ เต็มถาดพี่น้อง ยำมันสุดยอดพี่น้องเอ้ย เผ็ดแต่ก็แซ่บพี่น้อง มันจวดจ๊าดเลย ยำวุ้นเส้นตีนไก่พี่น้องเนาะ รวมมิตร หรือว่ามื้อนี้ลงทะเลพี่น้อง เดี๋ยวมะเขือเทศเฮาใส่แบบเป็นเพียง เสียงหัวลงนะ เป็นรสชาตินะ แม่มันเข้า พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นทะเล จวดจ๊าดพี่น้อง มีกุ้งนำพี่น้อง มื้อนี้มาผู้เดียวพี่น้อง กล้องเพิ่นบ่มานำมื้อนี้ ເຜັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຍັງວະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວຕົ້ນກໍອີ່ມນະພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອເອົາໄວ້ໃຫ້ແມ່ບ້ານເພິ່ນ ແມ່ບ້ານເພິ່ນມາເຂົ້າກ່ອງນຳມານີ້. ກໍສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງຢູທູບບ່າວຕົ້ນແສງດາວຄືເກົ່າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິໃນປະເທດລາວ ແລ້ວກະໃນປະເທດໄທ ແລ້ວກະຕ່າງປະເທດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຕົ້ນເຮັດຄລິບດີໆ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໄປເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ຊິໄດ້ອຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພົບກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ວ່າບ່າວຕົ້ນຈະໄດ້ຫຍັງມາຝາກພີ່ຕອນນ້ອງ ກໍລໍເບິ່ງລໍຊົມເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ເອົາ ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ.